อาโลสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตพาชมวัตถุมงคล ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยานนะเป็นพระคำข้าว รุ่นสองของท่านนะเป็น พระ คำข้าวเรียกได้ว่าเป็นวัตถุมงคลนะที่ ถือว่าได้รับความนิยมมากนะถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าชุงนะถึงจะเป็นพระที่ สร้างเยอะก็จริงนะแต่ว่าถือว่าเป็นพระที่ได้รับความนิยมมากๆนะ พุทธคุณก็เด่นเกี่ยวกับโชคลาภนะนอกจากเด่นเกี่ยวกับโชคลาภแล้วนะหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ได้พูดไว้นะว่าสามารถ ป้องกันรังสีนิวเคลียร์กับอาวุธวิทยาศาสตร์ต่างๆนะ เรื่องนี้เมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะที่จะพูดเรื่องนี้ได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะเพราะว่าผมได้ยินเรื่องนี้ก็แค่จากการปลุกเสกอธิษฐานจิตนะ อันพระหางหมากนะหลวงพ่อพระราชพรหมยานก็ได้พูดไปนะว่าการปลุกเสกพระเขานี้นะ เรื่องรังสีนิวเคลียร์ไม่ต้องห่วงนะ ถ้ามีรังสีนะเข้าใกล้เราประมาณ4 เมตรรังสีนั้นจะกุ้มถอยห่างออกไปทันทีนะ ส่วนพระคำข้าวนะผมก็ได้เห็นนะได้เห็นแล้วก็มีคลิปนะที่หลวงพ่อ ตอบคำถามลุงยกทรงนะต่อหน้าลูกศิษย์ลูกหาหลายท่านนะว่า ไม่ใช่ แต่เฉพาะพระคำข้าวหางหมากนะที่ ป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้นะ พระคำข้าวนี่ก็ได้เหมือนกันนะ ทั้งรังสีนิวเคลียร์แล้วก็อาวุธวิทยาศาสตร์ ทุกอย่างนะอันนี้ มีคลิปมีเสียงจากหลวงพ่อแล้วก็ได้ฟังเองนะก็ถือว่าเป็นที่ยืนยันได้นะ อัน อีกพุทธคุณอีกอย่างหนึ่งนะที่หลวงพ่อพูดไว้ก็คือว่าพระคำข้าวนี้ถ้า มันเกิดเหตุเพศภัยนะ สมมติว่ามีศัตรูมาเยอะนะเราสู้เขาไม่ได้นะถ้านึกพระครับถึงพระคำข้าวจะช่วยอำพรางตัวเราได้นะ อันนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งอีกการสำหรับเรื่องเล่าที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานได้พูดไว้นะถือว่า พุทธคุณนี้ครบเครื่องนะครบเครื่องทั้งบู๊ทั้งหมุนบู๊หมุนก็มีนะทั้งบู๊แล้วก็มีคนเอาไปใช้ก็ประสบการณ์ยิงไม่ออกก็มีนะ แล้วก็มีคนเอาไปใช้ก็ จะนอนจะหลับนะจะหลับเวลาขับรถอะไรจะหลับในหลับเนี่ยก็มีเสียง มาเตือนนะบอกว่า เดินช่วยกันดูถนนหนทางนะ อันนี้ก็จะเป็นพระคำข้าวองค์แรกของผมนะ องค์แรกของผมได้มาจากลุงจิมบ้านกุศลานะก็ถือว่าได้มาองค์แรกก็ถือว่า ประสบการณ์นะผมเขียนพระคำข้าวรุ่นแรกนะเมื่อก่อนเงิน แม้แต่จะซื้อบัตรเติมเงินนะก็ยังไม่ค่อยมีนะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าก็คล่องตัวนะคล่องตัว เมื่อก่อนนี้ซื้อพระองค์นี้ก็ยังขอเงินแม่ด้วยซ้ำนะ ซื้อได้มาตอนนั้นบูชามาตอนนั้นก็ประมาณ1,000 บาทนะ หลังจากนั้นก็ถือว่าเอามาใช้ก็มีประสบการณ์นะเกี่ยวกับโชคกับลาภแล้วก็จนมาถึงปัจจุบันนี้นะก็ ถือว่าเก็บยาวมาเรื่อยนะจนถึงณปัจจุบันนี้นะ ถือว่าหาเช่าได้นะในกลุ่มในอะไรก็ในวัดก็ยังมีอยู่นะเฉพาะรุ่น2นะ ในวัดถ้าแบบไม่ปิดทองก็จะ1,600นะถ้าปิดทองก็จะ1,700นะ อันนี้ก็จะเป็นพระอันคำข้าวรุ่นพิเศษนะของหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงนะติดพระธาตุ5พระองค์นะ ด้านหลังก็จะเป็นยันเกาะเพชร ปิดทอง ถือว่าสวยนะสวย สวยปัจจุบันนี้ องค์ในสวยๆนะถือว่า แพงค่อนข้างแพงนะ 2,000 3,000 4,000 5,000 นะโดยเฉพาะรุ่นหนึ่งนะ ขึ้นไปประมาณหมื่นกว่า 20,000 แล้วเนี่ยองค์สวยๆนะองค์สวยๆแล้วก็พิมพ์นิยมก็ถือว่า มีราคา แพงมากนะ ก็เรื่องหนึ่งอีกที่น่าสนใจสำหรับพระคำข้าวนะก็คือว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะได้พูดไว้ตอนแจกนะท่านก็บอกว่า เก็บไว้เยอะๆนะต่อไปจะ แพงมากแล้วก็จะมีราคาเป็นแสนบาทนะ เก็บไว้เยอะๆถ้ามีหลายๆหมื่นองค์จะทำให้เป็นมหาเศรษฐีนะ พ่อก็ได้พูดไว้อย่างนี้นะ ก็ส่วนมากของผมจะไม่สวยเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าซื้อมาในราคาเหมานะ ราคาเหมาตอนนั้นก็ถือว่า ยังได้มาละในราคาที่ไม่แพงนะอันนี้ก็จะเป็นพระคำข้าวรุ่นแรกนะ องค์แรกนะ ได้มาจากลุงจิมบ้าน กุศลานะ หลายคนเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อน่าจะรู้จากลุงจิมบ้านกุศลานะคลิปที่หลวงพ่อพูดถึงว่าพระคำข้าวก็สามารถป้องกันนิวเคลียร์นะผมก็ดูจากคลิปหลวงพ่อลุงจิมนี่แหละแต่ว่าเป็นหลวงพ่อพูดนะตอบปัญหาธรรมน่าจะอยู่ซอยสายลมนะ สาเหตุที่พระแตกนะอันนี้ก็เป็นความรู้นะก็คือว่าผมใส่กรอบไปใช่ไหมมันโดนเหงื่อโดนอะไรมันซึมเข้าไปใช่ไหม นานเข้านานเข้ามันจะทำให้พระติดนะติดกับนี่ อันนี้ก็ติดนะติดแกะไปกันมา เป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็หาเช่าได้นะสำหรับพุทธคุณถือว่าด้วยสถานการณ์โลกปัจจุบันนี้แล้ว เรื่องสงครามอะไรนี้ก็น่าคิดนะน่าคิดนะสำหรับ อันวัตถุมงคลที่ไม่เหมือนใครนะถือว่าหลวงพ่อพระราชพรหมยานพูดไว้องค์แรกนะสำหรับ เกี่ยวกับการป้องกันรังสีนิวเคลียร์อาวุธวิทยาศาสตร์ต่างๆนะ ใครที่ชื่นชอบก็หาได้นะต่อไปจะมีราคาเป็นแสนนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานได้พูดไว้นะ และก็โดยเฉพาะพระหางหมากนะอันนี้ในมุมหนึ่งของลูกศิษย์ลูกหาท่านนะ ครูบาอาจารย์น่าจะเป็นลูกศิษย์ท่านนั่นแหละบอกว่าเฉพาะพระหางหมากนะต่อไปองค์สวยๆนะ สวยๆหลังจาก จบ สิ้นศึกสงครามนะ จะมีคนเอารถมาแลกเลยนะอันเฉพาะพระหางหมากนะ น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งนะ เพราะว่าสร้างก็ไม่เยอะนะรุ่นนั้นนะ ก็มีความเป็นไปได้นะถ้าเป็นอย่าง อันที่หลวงพ่อพูดไว้นะพระคำข้าวเป็นแสนนะพระหางหมากนี่ก็ผมว่าแตะล้านได้นะเพราะว่า เนื่องด้วยว่าการสร้างการอะไรก็ไม่เยอะนะแล้วก็วัตถุมงคลพระคำข้าวอีกพุทธคุณที่เท่าที่ได้ยินได้ฟังมาก็ถือว่าครบเครื่องนะ ทั้งบูหมุนนะทั้งพลิกชีวิตทั้งมหาสะท้อนนะหลวงพ่อเล็กก็พูดไว้นะถ้าลึกๆถึง เป็นสะท้อน รักษาโรคภัยไข้เจ็บนะ ก็อันโรคระบาดนะโรคระบาดหลวงพ่อเล็กก็พูดถึงอยู่นะสำหรับพระคำข้าวนะแล้วก็พระหลวงพ่อพระราชพรหมยานรุ่นหลังๆนะวันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะเอามาให้ชมกันใครชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พระเครื่องเรื่องเล่าของผมด้วยนะวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ